หลวงมามีแต่เช็คเลยเป็นต้น
ต้องภาษาได้แต่ไม่ได้มี
อ๋อครับ
ตรงใต้ถุนบ้านนี่ไปขุดไม่ได้นะครับ
ทำไมครับเต็ม
ทองทองมาเลย
โอเคอย่างนั้นเราจะไปโฮมสเตย์บ้านนี้
อ๋อ ครับเดี๋ยวผมจะไปกวาดกระสุน
เราจะไม่ทำกิจกรรมอะไรเราจะขอผู้ใหญ่ ขุดใต้ถุนบ้านคุณยายอย่างเดียว
พี่พี่ตั้มเช็คเสียงหน่อย
ครับได้ครับ
นะหนึ่งสองสาม
อุ้ยติดมือ เอาปักปักปัก เดี๋ยวจะต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคนที่เข้าด้วยนะครับ
พูดด้วยไหมคะ
มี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 
พูดด้วยเอาไม้มาอีกตัวหนึ่ง
ใช่ช่วยเพราะว่าแม่พูดไม่เก่งตอนขอบคุณเลยวันนี้เดี๋ยวแกจะนั่นไง
อย่างนั้น
เขาตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมครับอยู่ด้วยกันเลย
ขออะไร
ใช่ครับแรกเลยครับ ช่วยคอยช่วย
ยังยังไม่ได้เปิดเลย เบอร์สอง
อันนี้จะเป็นเทปที่เป็นน้ำพริกไปนาของแม่โสภานะครับ นี่เราจะมาดูโฉมหน้าสะใภ้บางใหญ่กันนะครับผม
คุณแม่โสภาและอีกท่านหนึ่งเป็นคุณพ่อใช่ไหมครับเรียกคุณพ่อได้ไหมครับหรือว่า
สวัสดีครั บ ครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอไว้แล้วครับเก็บไว้ก่อนแล้วค่อยไป
คุณแม่โสภากับ
ค่อยไปลงครับ
คุณ
คุณพี่คุณพี่ชื่ออะไรนะครั่บ
พี
ชื่อพี่โรสค่ะ
วี
พี่โรสเหรอฮะโรสภาษาอังกฤษเลยใช่ไหมฮะ
ระ
ใช่ค่ะ
ครับ <laughs> พี่เป็นสะใภ้ของที่อยู่ที่บางใหญ่นะครับ
ค่ะ
สี่หรือเปล่า
พี่พี่วีระยุพาพินเป็นลูกเป็น
เป็นประธานโฮมสเตย์ครับ
ประธานขอบเป็นประธานนะครับ
ประธานไผ่พุทธโฮมสเตย์ครับ
ครับผม ที่จะเข้ากับคุณแม่นะครับทำน้ำพริกไปนา
สถาพร มีสถาพรเสร็จแล้วก็มาพี่ออส
คุณพี่วีระยุพาพิน
พี่ออสเสร็จแล้วก็ พี่อุ๊ด ที่อยู่คนนี้
นะครับ
แล้วก็มาเจ๊ลำพึง แล้วก็เจ๊วันแล้วก็ แล้วก็สามี
แม่แม่ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับเพราะมีเวลาอยู่สามสิบนาทีเพราะเมื่อสักครู่นี้ก็คือแบบมันเสร็จตั้งแต่สิบห้านาทีแรกเราก็เลยต้องยืดเพราะฉะนั้นค่อยๆทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะยกป้ายฝั่งโน้นว่าเหลือสิบนาทีเหลือห้านาทีครับเพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะยกป้ายก็คือค่อยๆทำไปค่อยๆสาธิตไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบครับนะมีเวลาครึ่งชั่วโมง
สี่ห้าหม่อมจะเป็นบ้านเรา
อยากที่อยากให้แม่เล่าเรื่องแม่ อยากให้เล่าด้วยว่าทำไมชื่อน้ำพริกไปนาแม่เล่าด้วยเนาะ
อ๋อผมผมผมสงสัยแล้วผมเตรียมกับพิธีกรแล้วผมบอกว่าถามให้ผมหน่อยแล้วทำทำไมถึงชื่อน้ำพริกไปนาอยากรู้เหลือเกินเอาไว้เล่าในนั้นดีกว่าครับ <laughs> เอาไว้เล่าตอนนั้น
มีเยอะ อ๋อใช่ ครับ ครับ
คุณแม่โสภาพันธุและคุณพี่วีระยุพาพินนะครับจะเข้ามาร่วมสาธิตโอเคครับเดี๋ยวผมขอ
คุณพี่ร้อยสิบแล้วมัน
ครับยุพาพินคุณพี่วีระยุพาพินเดี๋ยวรอพิธีกรผมสักครู่นะครับ
นี่ครับนี่คือน้ำพริก ไปนานะครับ นี่คือข้างเคียง
แล้วก็ใช้ยาก ใช้ยากเลย
ใช่
แล้วก็เตาฟืนด้วยนะพี่
ใช่ใช่ ก็คือผัก ย่างพริก เผา
หอมกระเทียมพริก
คือมันจะออกมาเป็นอันนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
เสร็จแล้วก็กะปิ อันนั้นคือพอไปโขลกพริกแล้วเป็นแบบนั้นใช่ไหมคะ
คือทุ่นทุ่นทุ่นแรงทุ่นแรงในการโขลกเพราะถ้าโขลกทีเดียวมันจะมันจะโขลกยากเพราะถ้ามันโดนน้ำเปียกมันจะมันจะละเอียดยากงั้นโขลกซะก่อน
อืม ก็เลยเอาไปปั่นให้
โขลกโขลกนี่นะ
ไม่ ไม่โขลกไม่ไม่โขลกโขลกโขลกเมื่อเช้าโขลกเมื่อเช้ามืดมาเอง
พอคั่ว พอคั่วเสร็จอ่ะไอ้พอพอย่างเสร็จอ่ะอ่าพอโขลกเนี่ยมันมันจะพอให้เย็นมันจะกรอบจะโขลกง่ายแต่ถ้าเปียกน้ำเมื่อไหร่เหนียวทันที
อืม อ่า แต่คนสมัยนี้ปั่นไหม
มันก็ได้แต่ไม่เอาไม่
ปั่นไม่อร่อย
ครูขออนุญาตจับแมสยายนิดนึงนะคะหนูล้างมือมาแล้ว
คุมจมูกไว้ไหม
คือมันตรงนี้มันพับไปตรงนี้อย่างนี้ นั่นแหละมือตรงนั้นตรงนั้นเออถูกละ หลวมไหมหลวมไหมคะถ้ามันหลวมต้องพันฝา
นะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันแล้วกันนะครับ
มะขามเปียกไม่อยากให้เอากะปิ
น้ำพริกเผาแม่โสภานะครับอันนี้พิธีกรมาแล้วครับ คุณกุ๊กกิ๊บ
ไม่ก็ เอาเอานี่ตัดออกนะไม่เยอะ
สวัสดีจ้า ได้ครับ
เดี๋ยวหนูให้น้องตัดให้ดีกว่า พอลี่
จ้ะ
เอาคัตเตอร์เขียวเอาพลาสติกออก
เดี๋ยวนะเพื่อความปลอดภัยที่ขอแบตเตอรี่
มะขาม
โอเคนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกัน
มะขามเปียก
ตอนออกอากาศแล้วกันนะครับแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ
เจ๊เจ๊